สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผู้รับการประเมินนาย Kiattisak Phumphurk ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านใหม่ ทหารบกพัฒนา บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2539 อายุ 27 ปี 3 เดือน อายุราชการ 1 ปี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนเพียงหลวง 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์สาขาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา ภาระและหน้าที่ 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. หัวหน้างานฝ่ายบริหารทั่วไป 3. หัวหน้ากิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 4. เจ้าหน้าที่จัดทำข้อมูล DMC องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทาง และการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนเช่น การพูดจาไพเราะประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่น ใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ข้าราชการ ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดียึดมั่นในหลักศีลธรรม และคุณธรรมทางพระพุทธศาสนาในการช่วยเหลือผู้อื่น 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงาม และความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจความยินดีให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ในกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้นเช่นวันเข้าพรรษาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดจนค่านิยมของสังคม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับ ในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเห็นคุณค่า และความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลาเอาใจใส่ ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นยึดหลักคุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ในการยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ ที่หลากหลายกระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียนอาทิกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติลงมือทำจริง 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียนและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอควรร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงาน ที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาให้ในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคกลางและภาคตะวันออก